คุณผู้ชมครับ Investment Minutes วันนี้นะครับสัปดาห์ที่เราพูดคุยกันถึงศักยภาพของตลาดคอนโดมิเนียมพัทยานะครับซึ่งล่าสุดก็ถือว่ายังน่าสนใจระดับหนึ่ง วันนี้มาเจาะลึกกันครับกลยุทธ์ในการลงทุนทั้งคุณผู้ชมที่มีอยู่ หรือยังไม่มีจะทำอย่างไรนะครับพูดคุยกันกับทางด้านของคุณอริวสาพัฒนถาบุตรครับกรรมการผู้จัดการจาก CBRE ประเทศไทยครับคุณอริวสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับประเมินยังไงดีครับกับการลงทุนขอเริ่มที่ตลาดคนผู้ชมที่มีการถือครองอยู่นะครับคุณอริวสาล่าสุดแนะนำยังไงดีครับกับการหาจังหวะในการสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมในตลาดคอนโดพัทยาครับ
ค่ะจริงๆแล้วคนที่มีคอนโดอยู่แล้วเนี่ยคนไทยบางคนเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้แล้วก็ทิ้งเอาไว้เฉยๆแล้วก็รอ
ครับผม
capital gain
ครับ
แต่จริงๆในพัทยาเองเนี่ยก็มีตลาดเช่านะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะของ holiday rental ถ้าไม่อยากที่จะเช่ายาวก็สามารถที่จะติดต่อเอเจนต์แล้วก็เช่าเป็นรายเดือนรายอาทิตย์ก็ได้ค่ะ
อื
คืออันนี้ก็เพื่อในส่วนของค่าเช่านะคะแต่ถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะ
ม ครับผม
resale ในช่วงนี้เนี่ยเพื่อที่จะหวัง capital gain เนี่ยอย่างโครงการที่ถือครองมาประมาณ3ปี5ปีอย่างโครงการที่เป็น high end ตอนนี้ต้องบอกว่าราคา capital gain ก็ขึ้นไปค่อนข้างจะเรียกว่าดีทีเดียวนะคะอย่างเช่นโครงการ North Point เป็นต้นเนี่ยนะคะ
อื มครับผม
คือผลตอบแทนค่อนข้างสูงค่ะ
ครับผมก็คือถ้ามีอยู่ก็อาจจะปล่อยให้เช่าหรือว่าแนะนำขายต่อเลยนะครับ
คือได้ทั้งสองอย่างณตอนนี้นะคะเพราะว่าราคาของตึกที่สร้างเสร็จแล้วก็ขึ้นไปพอสมควรแล้วค่ะ
ครับ ครับผม อืมครับผมคุณเลียวสาครับฟังแบบนี้โอกาสในการลงทุนหากยังไม่มีนี่จำกัดเฉพาะตัวของ High End ไหมครับหรือว่าเป็นตลาดทุกระดับและรวมถึงพื้นที่ไหนประเมินยังไงดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ย High End เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งของ High End เนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็น Beach Front อย่างที่บอกก็คือว่าที่ดินมันมีเหลือน้อยนะคะแต่ข้อดีของพัทยาก็คือต่อให้เป็น
อืมครับผม
Beach Front เนี่ยก็ยังมีราคาที่น่าสนใจคือราคาต่อยูนิตยังไม่ได้สูงมากอย่างกรุงเทพ
ครับผม
นะคะอย่างหนึ่งห้องนอนเนี่ย3 ล้านกว่าๆก็ยังมีที่ได้ Product ที่ค่อนข้างจะ High End แล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยนะคะ
อื ม ครับผม
กับอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือว่าตอนนี้เริ่มมีกลุ่ม Developer ที่เป็นเจ้าของโรงแรม
ครับ
เขาก็มาทำเป็นลักษณะของ Rental Guarantee แต่ต้องบอกว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าก็มีไม่กี่โปรเจกต์ที่ทำได้นะคะเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยตัว
อืม ครับผม
chain ไม่อยากทำแต่ว่า Developer อยากทำแต่ถ้าเกิดเป็นทั้งเจ้าของด้วยแล้วเขาเนี่ยทำโรงแรมอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ Rental Guarantee แล้วก็ผลตอบแทนที่ยาวกว่า
ครับผม
ค่ะ
ประเมินผลตอบแทนของตัวเลือกที่2ยังไงดีครับอันนี้ดูเหมือนเป็นทางเลือกใหม่เลยนะครับ
ทางเลือกที่2เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใน2ปีแรกเขาจะการันตีเลยนะคะอย่างเช่น 5% บางโครงการก็
ครับผม
6% นะคะ
อื
อยู่ประมาณนี้นะ2ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามความเป็นจริงของ
ม
return ที่ได้แต่ต้องบอกว่าตลาดโรงแรมของพัทยาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะถ้าเราไม่ได้นับว่าเราเกิดช่วงภาวะการเมืองมากระทบเนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวทั้งจีนรัสเซียเนี่ยคือเข้าพัทยากันเรียกว่าติดตลาดแล้วอ่ะก็คือคงจะต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืมครับผม ครับผมแนะนำแหล่งในการหาข้อมูลให้คุณผู้ชมหน่อยสิครับเพราะว่านี้ดูเหมือนน่าจะเป็นตลาดใหม่ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมอยากหา
ค่ะ
developer ที่น่าสนใจทำไงดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือCBRE เองเนี่ยก็ represent อยู่หลายโครงการแต่ว่าการหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ไม่ยากคือ
ครับผม
search อินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ครบถ้วนนะคะ นะ search ตามเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ
อืม ครับผมได้ครับ
นะคะค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับครับนี่คือทางด้านของการประเมินนะครับด้านของกลยุทธ์ลงทุนที่นำมาฝากกันนะครับจาก CBRE ประเทศไทยแบ่งเป็น2ประเภทนะครับคุณผู้ชมที่มีการถือครองอยู่นะครับก็จะพิจารณาในการปล่อยเช่าเพิ่มเติมติดต่อทางด้านเอเจนต์นะครับหรือทางด้านของคุณผู้ชมที่อยากจะปล่อยขายครับหากถือคอนโดประเภท High End อยู่ตรงนี้ CBRE ประเมินครับ yield ที่มีการดูกันด้านผลตอบแทนจากราคาที่มีการปรับตัวบวกขึ้นนะครับในการถือครอง 3-5 ปีที่ผ่านมาระดับนี้ถือว่าน่าสนใจอาจจะปล่อยต่อได้และถ้ายังไม่มีคำแนะนำเป็นการลงทุนในตลาด High End นะครับราคาอาจจะไม่สูงมากประมาณ3ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็คาดการณ์ได้ว่าน่าจะน่าสนใจระดับหนึ่งและอยากจะหาเปิดโอกาสมุมมองการลงทุนใหม่นะครับพิจารณาการเลือกเข้าไปนะครับทำการซื้อนะครับทางด้านของ rental gain นะครับที่จะได้ออกมาจากการที่ไปลงทุนนะครับกับทางด้านของห้องพักโรงแรมที่มี developer หลากหลายเจ้ารองรับอยู่ก็สามารถการันตีผลตอบแทนให้ประมาณ 3-5% ในช่วง 2-3 ปีแรกครับและนี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันด้านของกลยุทธ์ลงทุนตลาดคอนโดมิเนียมพัทยานะครับในช่วงของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์ลงทุนในวันนี้ครับ